เชิญคุณนิเวศ พันธ์เจริญวรกุลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนิเวศ พันธ์เจริญวรกุลสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผม รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับเพราะได้มีความพยายามที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 กันมาหลายครั้งแต่เนื่องจาก การกำหนด ใน รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ทำให้การแก้ไขเป็นด้วยความยากลำบากแต่ท้ายที่สุดเราก็ได้มีแนวทางจาก ศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาแล้วเหมือนอย่างที่ท่านกรวีปริศนานันทกุลได้กล่าวนะครับว่าเรามีกุญแจที่จะไขเข้าไป เปิดประตูเพื่อดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ผมในฐานะที่เคยเป็น สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 40 ก็อยากจะแชร์ ประสบการณ์ นิดหนึ่งนะครับ คือในตอนนั้นเนี่ย สถานการณ์การเมืองไม่มีความมั่นคง อย่างที่ท่าน สมาชิกได้กล่าวเมื่อสถาบันการเมืองไม่มั่นคง นักลงทุนจากต่างประเทศก็ไม่มีความมั่นใจ ที่จะเข้ามา ทำธุรกิจนำเงินเข้ามาลงทุน ท่านบรรหารศิลปอาชาซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นท่านใจกว้างมากนะครับ ท่านให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในตอนนั้นให้มีการ เลือก คัดสรรสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อมาดำเนินการ แก้ไข รัฐธรรมนูญหรือยกร่างฉบับใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสสรมีทั้งหมด 99 คนนะครับมาจากจังหวัดละ1คนซึ่งจะมีการ สมัครแล้วก็เลือกสรรกันเองให้เหลือ10คนแล้วก็ส่งเข้ามาให้รัฐสภาเลือกให้เหลือจังหวัดละ1คนนะครับรวมกับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกฎหมายมหาชนซึ่งในตอนนั้นก็มีอาจารย์ชุมพลศิลปอาชามีท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณมีพงเทพเทพกาญจนาท่านเหล่านี้ รวม เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับในการที่จะมาช่วยร่างรัฐธรรมนูญส่วนสสรที่มาจากต่างจังหวัด ก็มีอย่างพี่ธงชาติรัตนวิชานะครับซึ่งเราก็ได้ทำการ ร่างรัฐธรรมนูญกัน ใช้เวลา8เดือนนะครับโดยขั้นแรกเนี่ยเราได้ส่ง เรามีคณะกรรมการ รับฟังความคิดเห็น ของประชาชนคือสสร แต่ละท่านแต่ละจังหวัด ก็จะไปรับฟังความคิดเห็นจาก ประชาชนในท้องที่ของตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ SME ชาวไร่ชาวนา นะครับหรือ คนทำงานเมื่อได้รับข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็นำเข้ามาให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ขึ้นมานะครับโดยตอนนั้นเนี่ยมีท่านอดีตนายก เป็น ท่านอดีตนายกอานันท์ปันยารชุนเป็นประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมีอาจารย์บวรศักดิ์เป็นเลขาธิการนะครับซึ่งเมื่อร่างเสร็จเราก็นำร่างอันเนี้ยนะครับไปให้ประชาชนได้ดูว่าใช้ได้ไหมนะครับมีอะไรต้องแก้ไขหรือเปล่านะครับเมื่อได้ข้อคิดเห็นครบถ้วน เราก็ทำ รัฐธรรมนูญ ให้รัฐสภา อนุมัติซึ่งก็ออกมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 นะครับซึ่งเราเน้นในเรื่องความ มั่นคงอย่างท่านประธานคงทราบนะครับ รัฐบาลในสมัยก่อน ไม่มีใครได้เสียงข้างมาก รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพอันนี้ก็เป็นอุปสรรคในการลงทุนขณะเดียวกันเราก็เน้นในเรื่อง ความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับเพื่อให้ ประเทศชาติเดินต่อไปได้นะครับซึ่งเราก็ได้มีการ แบ่งการเลือกสสก็จะเป็น one man one vote นะครับแล้วก็มี party list ให้คนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ไม่คุ้นชินกับพื้นที่มาเป็น อยู่ใน party list นะครับซึ่งอันนี้ก็ใช้กันมาจน ถูกปฏิวัติในปี 49 นะครับขณะเดียวกันเราก็ตั้งองค์กรอิสระต่างๆขึ้นมาเป็นองค์กรตรวจสอบให้เกิด check and balance ในระบบการเมืองไทยนะครับแต่โชคไม่ดีปี 49 ถูกปฏิวัติก็ถูกยกเลิกไป ก็มีรัฐธรรมนูญปี 50 ปี 60 นะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ย เราได้พูดมันมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์กับท่านก็คือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยสมาชิกวุฒิสภามาจากการแต่งตั้ง เราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะเราจะมีสวไว้ไหมถ้ามีเราจะมาจากไหนนะครับเราก็เลยใช้ระบบเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน พอใช้ระบบเลือกตั้งโดยตรงก็ถูกวิจารณ์ว่า สภาผัวเมียบ้าง มีสสแล้วทำไมต้องมีสวที่มาจากการเลือกตั้งอีกก็ถูกวิจารณ์มาตลอดนะครับพอมา 50 ก็มีการเลือก มีการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นระบบ แต่งตั้งนะครับก็ถูกวิจารณ์อีกว่าได้มาจากประชาชนพอมาปี 60 มาถึงชุดเนี้ยนะครับ ก็ถูกวิจารณ์ว่าไม่ได้มาจากประชาชน แบ่งเป็นกลุ่ม อาชีพก็ไม่ ก็ถูกวิจารณ์อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะ ให้พวกเราช่วยกันดูนะครับในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ดี 100% ชั่ว 100% นะครับเราคงถ้าไม่ดีเราก็ปรับนะครับอีกอย่างหนึ่งเรื่องของคนเหมือนกัน ไม่มีใครดี 100% ชั่ว 100% สมาชิกวุฒิสภาก็ไม่ได้ว่าจะดีทุกคนนะครับบางคนก็ไม่ดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เหมือนกันไม่ว่าจะดีกันทุกคนนะครับก็มีทั้งดีและชั่วเพราะฉะนั้นขออย่าได้ด้อยค่ากันนะครับท่านเรามาช่วยกันดูเรามาช่วยกันแก้ผมขอสนับสนุนร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่เสนอมานะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ